งอกได้งอกดี เพาะเมล็ดผักแบบนี้ได้ผลทันใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดูและฝึกปลูกหัดทำไปกับแนนค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ
Italian basil แนนสั่งมาจากออนไลน์นะคะ ครั้งแรกที่แนนใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะว่าเขาจะขึ้นดีหรือเปล่า อันนี้แนนสั่งมาก็หลายเดือนแล้วแหละ แต่ยังไม่ถึงปีนะคะ ก็ยังไม่มีเวลาปลูกเนาะ แล้วตัวเนี้ยเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ถ้าเกิดน้ำเยอะเนี่ยก็จะเน่าได้นะคะ แนนเคยปลูกในช่วงฤดูฝน แล้วช่วงฤดูฝนเนี่ยทำให้ผักเน่าได้นะคะ ดินที่เพาะเมล็ดเนี่ยควรที่จะใช้เป็นดินลักษณะร่วนซุยนิดนึงนะคะ หรือว่าใครจะนำไปร่อนก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าบางคนเขาอาจจะใช้เป็นดินเพาะนะ ดินปลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีขายนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยแนนไม่ได้ซื้อเนาะ แนนหมักเองนะคะ ก็จะมีแกลบเนาะ แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ มันก็จะมีก้อนดินบ้างอะไรบ้างอะนิดๆหน่อยๆนะคะ มันปลูกง่ายนะ จริงๆแล้วว่าการเพาะเมล็ดเนี่ย จะใช้ไม่หมดนะคะ จะปลูกแค่ครึ่งเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเยอะเกินไป ถ้าเกิดปลูกเยอะเกินไปนี่เดี๋ยวไม่มีแปลงลงอีกนะคะ เพราะว่าแปลงที่บ้านแนนไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ อ่ะสักครึ่งหนึ่งสักแค่นี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวยืนยันได้นะคะ ว่ายังไม่หมดอายุนะ ยังไปต่อได้ เพราะว่าปีนี้มกราปี 23 นะคะ หมดตั้งปี 24 แน่แนนจะใช้ดินกบข้างหน้านิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะ นอกจาก Italian basil แล้ว วันนี้แนนก็ปลูกผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้เป็นโปยเล้งนะคะ แนนโรยเมล็ดแล้วนะ เดี๋ยวจะเพาะก่อนที่จะลงแปลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้แปลงยังมีผักอื่นอยู่เลยนะคะ เราเพาะเอาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะโรยดินเบาๆเอาไว้นะ ผักทั้ง4อย่างนะคะ แนนก็ปลูกพร้อมกันแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าการงอกจะเป็นยังไง แต่แนนไม่ชัวร์นะคะว่า3กระถางเนี้ยค่ะ เขาจะงอกดีหรือเปล่า เพราะว่าเมล็ดผักเป็นเมล็ดผักที่ เจให้มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงนะคะ ก็ทดลองเนาะว่าเขาจะงอกแค่ไหน ก็จะมีเคลนะคะ เคลไดโนเสาร์ เคลใบหยิก แล้วก็เป็นโปยเล้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Italian basil เราจะใช้รดน้ำค่ะ แนนไม่มีบัวเล็กนะ เราก็ใช้วิธีการค่อยๆรดแบบนี้ ค่อยๆซึมค่ะ อย่าลดแรงนะคะ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะกระเด็นออกมานะคะ วันนี้เราจะลดน้ำเยอะหน่อยนะคะ ให้ชุ่มเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำถุงพลาสติกหรือว่าอะไรเนี่ยมาครอบเอาไว้นะคะ คล้ายๆกับการควบแน่นเนาะ แบบนี้เขาเรียกว่าใช้ วิธีการควบแน่นแบบนี้หรือเปล่าเนาะ มันใช้คำเดียวกันได้หรือเปล่า ถ้าจะให้ดีน่าจะมีป้ายบอกไว้ก็ดีนะคะ แต่อันนี้คือแนนไม่มีเนาะ เดี๋ยวแนนจะใช้ถุงนะคะ คลุมเอาไว้นะคะ โดยที่แบบไม่ต้องมัดใดๆทั้งสิ้นนะ แค่คลุมเอาไว้อย่างนี้เฉยๆนะคะ ให้เขาอบอยู่ในนี้แล้วก็ตั้งเอาไว้ในที่ร่มนะคะ อากาศบ้านเรามันร้อนเนาะ ยังไงก็ น่าจะขึ้นง่ายอยู่แล้วเนาะ เพาะง่ายอยู่แล้วแหละพวกเมล็ดผัก อันนี้แนนจะใช้ถ้วยค่ะ เอาใช้ถ้วยคลุมเอาไว้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะใช้เวลาสักกี่วันนะคะในการงอกเนาะ แล้วนี่เดี๋ยวแนนพามาดูอันนี้ค่ะ เป็นเมล็ด พริกนะคะที่แนน นั่นเอาไว้ อันนี้เริ่มงอกแล้วนะคะ แนนพกเอาออกจากถุงวันนี้เองนะ เห็นไหมคะ เริ่มงอกแล้วนะคะ เป็นพริกเม็ดใหญ่เนาะ พริกแดงนะคะ อันนี้ก็เป็น กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ หรือว่าบอกชอยนะคะ เห็นไหม มันก็จะโดนแบบแสงตอนเช้าๆแค่นิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นต้นมะอึกนะคะ แนนเอามะอึกมาปลูกนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตุ่มน้อยๆเต็มเลยขาวๆ อันนี้พอเขาเริ่มงอกเนี่ย แนนก็เอาออกจากถุงนะคะ เพื่อให้เขารับแดดเล็กๆน้อยๆพอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูการงอกนะคะ อันนี้งอกดีมากๆเลยค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะ เวลาแนนนำถุงนะคะมาคลุมเอาไว้ ต้นกล้าผักของเราก็จะออกได้ดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักโขมนะคะ หรือปวยเล้งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเคลไดโนเสาร์ ไอ้ที่แนนเอา ตัวถ้วยเนี่ยครอบเอาไว้ อันนี้ก็ยังไม่งอกนะคะ เดี๋ยวแนนจะคลุมเอาไว้ก่อน หรือว่าเดี๋ยวแนนอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้ถุงคลุมอาจจะดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเคลตัวนี้อาจจะเป็นเมล็ดเก่าก็ได้นะคะ ก็ยังไม่ชัวร์นะ แต่ที่รู้ๆนี่คือ สองตัวนี้งอกแน่นอนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะพาไปดูผักชนิดอื่นนะคะ ที่แนนได้เพาะเอาไว้ว่า เขาเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นต้นพริกที่เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อ4วันที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตุ่มน้อยๆอยู่นะคะ ส่วนกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยใบจริงเริ่มออกแล้ว แล้วก็ต้นมะอึกนะคะกำลังดีเลยค่ะ
งอกได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเตรียมแปลงไว้เลยนะคะ เพราะว่าเตรียมแปลงเนี่ยเราต้องใช้เวลาตากดินเอาไว้เนาะ แล้วก็ปรุงดินหมักดินเอาไว้ สักประมาณ1เดือนก็สามารถใช้ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างหมักเอาไว้แล้ว แล้วก็มาผสม คลุกเคล้าเข้ากันเนี่ยก็สามารถที่จะตากดินเอาไว้วันหนึ่งแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ต้นกล้าแนนก็พร้อมที่จะลงแปลงแล้วนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบอกฉ่อยหรือ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ พร้อมลงแปลงแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาแยกเลย ตอนนี้ก็เตรียมแปลงไว้ตากแดดเอาไว้วันหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แนนจะมาลงแปลงนะคะ และส่วน ต้นที่งอกๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบเอาไป ปลูกในกระถางก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเตรียมแปลงไม่ทันนะ ถ้าเกิดว่าใครเตรียมแปลงไม่ทันก็เอาลงในกระถางก่อนก็ได้นะคะ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีวิธีการปลูกผักหรือการเพาะเมล็ดผักก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะคะ แนนก็พร้อมรับฟังเนาะ แนนก็เพิ่งหัดปลูกฝึกทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวิธีนี้ได้ผลแล้วก็ได้ผลดี แนนก็เลยนำมาแชร์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งวิธีนี้ก็ไม่เสียเวลาด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า